Hello สบายดี
สบายดี
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBQ
และมื้อนี้เนาะเราก็กลับมาอีกครั้งในการ reaction เกี่ยวกับ four eve นั่นเองเนาะ ซึ่งมื้อนี้เราก็จะมา react เพลง Trick or Treat ภาพหลอนแล้วก็ Nobody's Perfect นำกันเนาะ ซึ่งบ่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังเพลง Trick or Treat นำกันเลยเนาะ ไปเลย เป็นคือโรงละครเนาะ
อืม
Trick or Treat
อุ้ยปั่น
เรื่องวันก่อนเขาเข้าใจผิดไป
การ์ตูนสมัยก่อนเลยอ่ะ
No baby I never lie เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย Sorry if I made you cry คอยมาถามว่าฉันคิดไงยังไม่รู้แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกล
คอยมาถามฉันคิดยังไง เพลงออกแนวน่าฮักเนาะ
ก็งานมันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทรไป
อืม
เสียงแบบน้อยๆปอมปอมบอ
Boy baby boy บอมบอมบอมไม่ได้ใจร้าย
เพลงออกแนวนะครับแต่ว่า
ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไป
เนื้อเพลงว่าฮักเลย
วนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวัน
ก็เธอมา take care กันซะดีดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดีถ้ารีบฉันเลยก็คงไม่นุกละ
กำลังดี
ดี
สิ You better stop ฮ่าฮ่าฮ่า
แม้เธอจะดูไม่มั่นใจเอาซะเล
อันนี้เป็น visual video ตัวเนาะ
ย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้น
อืมแม่น
ฮานา
แปลกไป แต่ถ้าเธอลองมองตากันจะรู้เล
ว้าว แค่เห็นแต่ตาก็รู้เลยว่างาม
โอ้
ย ก็เธอคิดไปเองทั้งนั้น แล้วเธอจะรู้ว่ารัก
ก็ my god
อ๋อ
ไม่ได้หลอก
ท่อนฮุก
แบบนี้
รักจริง
ลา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 
ไม่ได้หลอก
ลาลา
รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไป
ว้า ว เห็น หมด
ไหนอย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย
ง่าย ง่าย
Cause I need a little bit, need a little bit of your love.
ติดหูแหละ love เออเออรักไม่ได้หลอก
Trick or treat, trick or treat.
มักตอนเมื่อกี้อ่ะทีโอ
A little bit of your love, love.
ที โอที
แค่หลอกว่าไม่ได้รักเนี่ยไม่ ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้ใจร้ายแค่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้ง
Trick or treat
ก็เธอมา take care กันซะดีดีไม่ต้อง
วัน
เพลงดีได้เพลงนี้อ่ะ
รีบร้อนตอนนี้มันกำลังดี
อืม
อยากให้มี เอ็มวี
ฉันเลยก็คงไม่นกแล้วสิ
เลย
You better stop ฮ่าฮ่าฮ่า
เหมือนเธอจะดูไม่มั่นใจเอาซะเล
ให้มันให้อารมณ์คล้ายๆคือกับเพลงอันนั้นนะ
ย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป
เพลงอัน หยังวะ
เออ
แต่ถ้าเธอลองมองตากันจะรู้เลย
มองตาคือมองตาอีหลี
ก็เธอ คิดไปเองทั้งนั้น
เอออาอาย
และเธอจะรู้ว่ารัก
เพลงอ่ะมันให้อารมณ์
นั่นนะ
จริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอก
คือเพลงอันนั้นนะเพลงหยังวะ เพลงฮันน่ากับอันนั้นห้องสามคนนั่นนะ
ลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน อย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย Cause I need a little bit, need a little bit of your love
เออ เพลงวัดปะล่ะ ให้อารมณ์คล้ายๆกันเลย
love Trick or treat, trick or treat.
ลา ลา
I like that, I like that. A little bit of your love
เสียงม่วน
love ไม่ได้อยากจะเล่นตัวแค่เอาให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป
ๆว้าวฟังอีกแล้ว
สักวัน
Oh my god มาแล้ว
ขอให้จริงใจไม่ใช่แค่จริงจังเพราะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
เที่ยวไปถามใครต่อใครว่าสรุปฉันยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ Boy you better think twice. Now it's my turn to roll the dice. Eeny, meeny, miny, mo. เธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลาลา
โจลินวะ
หิวน้ำไปเลย
ลาลาแต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไป
โคตรเข้ากับธีมฮาโลวีนเลย
ไหน อย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย
คันว่าคนแบบ คันว่าเขาเจ้าเปิดอยู่ห้างอย่างเงี้
Cause I need a little bit, need a little bit of your
ยนะ แล้วย่าง เลาะไปตามแบบช่วงวันฮาโลวีนนะคือสิแบบให้ mood แบบอารมณ์ดีอย่างเงี้ยนะ
Trick or treat, trick or treat.
Trick or treat
I like that, I like that. A little bit of your love
อืม
อยากให้มี เอ็ม วี เด้
love แค่หลอกว่าไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก Trick or treat.
จบละ
เอจบแล้ว
เธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอก
เห็นบ่แบบฟังแบบฟังฮอปอย่างหนึ่งก็แบบ
ลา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 
ติดหูละ
รักจริงนะไม่หลอก
โคตรละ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 นะโคตรติดหู
ลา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 
แล้วก็จบไปแล้วเนาะกับเพลงอ่ะ Trick or Treat เนาะแล้วเราจะมาสรุปนั่นกันภายหลังเนาะเราจะไปเบิ่งกันต่อเลยในเพลงภาพหลอนของ โฟร์ อีฟ มาเลยเนาะอันนี้ก็เป็นอ่า Visual
ว้าว
Visualizer Video คือกันหน้าแต่ละคน
ในคืนฝัน อยู่กับวันเหงา
โอ
อยู่กับความรวดร้าวและ
้ ใช่
โคตรงามแบบ
หวั่นไหว อยู่ยังเจ็บช้ำ
แต่ละคนนะแบบ
อยู่ยังเดียวดาย
นับมือนับงาม
เออไม่
คล้ายคนจะขาดใจ
เริ่มเบลอ
ในวันนั้น อยู่ในความฝัน
โอ้
อยู่ในใจของฉัน ไม่จางหาย ภาพความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไร
เพลงนี้ออกแนวเศร้าๆเนาะ เขาได้ฟังเพลงอ่ะ
จะ
Booty Bomb แล้วกับเพลงอ่ะ
และทุกครั้ง
Trick or Treat ออกแนวน่าฮักสดใส
ที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิมๆมัน
แต่ว่าเพลงนี้แบบเปลี่ยน mood ไปเลยแบบ เศร้าๆไปเลย
อืม
เหมือนเรื่องราวยังตอกและย้ำซ้ำเติมให้เจ็บช้ำขอถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไรนั้นไม่เคยได้เลือน
My God
ว้าว
ภาพฉันและเธอนั้น
Transition โคตรงาม
โอ้ไม่ god
ยังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจ
ເພງນີ້ນະປ້າຮັນນາ
ทำให้ใจฉันยิ่งบอบ
ໜ້າແບບໂຄດແບບ visual ເລີຍ
ไม่จำเธอจะได้
My god
ลืมเธอให้ฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายเพราะเธอ
ເພງນີ້ໂຄດເໝາະກັບເພງແບບຮ້ອງຕອນຈົບຂອງຄອນເສີດແລ້ວແບບແກວ່ງມືໄປນຳກັນ
เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมจริงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้
ອືມ
ทุกๆเรื่องราวที่เธอ
ງາມຂຶ້ນເດ້
ได้ทำ
ແມ່ນແມ່ນແມ່ນ
ນ້ອງໂຄດອິນ ຄົນເບິ່ງກໍໂຄດອິນ
inner ມາເຕັມເລີຍ
ความจริงนั้น
Vocal ແບບມ່ວນເລີຍສຽງ
ฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝัน
ຮັນນາເປັນຄໍຣັສ
มีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจคนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้ทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำหรือจะกลายเป็นเวร
ທຸກຢ່າງທີ່ເຈົ້າເຮັດມັນກາຍເປັນພາບຈຳ ແລ້ວມັນກໍຕາມຫຼອກຫຼອນເຮົາ
ที่ดีของเราในวันนั้น
Oh my god ອາຍ
ໂຄດເສົ້າ ເພງແບບເສົ້າແຕ່ວ່ານ້ອງໂຄດງາມ ວ້າວ ຕອນຈົບ
ດຽວ
ເບິ່ງເບິ່ງ transition ຕອນຈົບ ເພງນີ້ອອກແນວເສົ້າໆເນາະ ເພງນີ້ແບບຍັງເຫັນໜ້ານ້ອງໆນະ ຍັງເຫັນ visual ເຫັນອາລົມ ເຫັນແບບຄວາມຮູ້ສຶກ ທີ່ແບບນ້ອງຖ່າຍທອດ ອອກມາ
ເຫັນ inner ມາເຕັມ
ເອົາລະເນາະ ແລະເພງຕໍ່ໄປເຮົາກໍຈະໄປເບິ່ງກັນເລີຍຕໍ່ໄປໃນເພງ Nobody's Perfect ເນາະ ໂອເຄ ຖ້າພ້ອມແລ້ວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍ Visualizer Video ຄືກັນ
ໂອ້
ເພງນີ້ອອກແນວແບບ Winter Winter
อาจจะเป็นแค่เพียงในตอนเช้าที่ตื่น
Summer เนาะ ใบไม้ร่วง
ไม่เห็นอะไรอะไรที่มันคุ้น
ວ້າວ
ສຽງ
แค่คนหนึ่งที่หายไปและไม่อาจจะย้อนคืนมา แต่รู้ไหมว่ามันทำให้ฉันเข้าใจ
อาจจะ
ເພງນີ້ production ຄຸ້ນໆວົງ Rush ເປັນ production ບໍ່ production
ບໍ່ແນ່ໃຈ
Bring on the clouds and thunder
Producer.
I'll bloom like a flower.
Here's what I tell myself when I feel low.
Oh my god
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect
อ๋อความรักมัน
ไม่ชอบอ่ะ
ความรักมันไม่ perfect แบบ
ฉันโอเคจะตาย
nobody perfect อ๋อความรักไม่ perfect
Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่ แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got me myself and I cause nobody's perfect คงจะเป็นเหมือนเพลงเก่าที่เราชอบฟัง
เพลงนี้แบบฮ้องภาษาอังกฤษผสมผสานหลายเนาะ
เธอฉันได้ยินอีกครั้งก็ยังโอเค
เมื่อกี้มีท่อนหนึ่ง
เพราะความรักไม่ต้องการให้เราเอาชนะใครนะ baby I realize that love อาจจะมีวันที่
อืม อ่านอ่านก่อน เดี๋ยวขอฟังอีกรอบ
อาจจะมีวันที่
Oh my
lonely
lonely
god
Oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน
มักอันนั้นเดะ การที่แบบเอารูปมาตัดเป็น สติกเกอร์แล้ว
Bring on the clouds and thunder.
แบบ transition เข้ามากับเนื้อ
อืม
เพลงอะนะ
I bloom like a flower.
เน่เน่เน่
Here's what I tell myself when I feel low.
แบบมันน่า ฮัก
Never mind ความรักเหล่า
นะฮะดี
เพลงก็น่าฮัก
นั้น มันไม่ perfect
เพลงแบบมันแบบออกแนวน่าฮักที่แบบให้ข้อคิดได้
รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร
แบบคล้ายๆกับเว้าให้กำลังใจตัวเอง
ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่ Tough and night cause nobody's perfect. Oh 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 Nothing's perfect. Nobody's perfect. Oh oh oh
Nobody perfect โอ้โอ้โอ้
Still got me, myself, and I, cause nobody's perfect. Just look at the sky, it's a brand new day.
ว้าว ว้าวสำเนียง สำเนียงฮันนา
ว้าว
Open your eyes, it's up to you. Tomorrow's not promised, but
อื
vocal
I'll be okay.
ม
'Cause it's up to you. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย
ตั้ง
alright
ว้าวว้าว
ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่แม้เธอนั้นไม่อยู่
แซ่บมาก ท่าโพส
I still got me, myself and I 'cause nobody's perfect. Oh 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 Nothing's perfect.
เพลงนี้คือออกแนวสากลนะ
Nobody's perfect.
คล้ายๆเพลงสากล
เออเออ
Oh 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 Still got me, myself and I 'cause nobody's
น่าฮักดีเนาะ เอ็ ม วี
แม่น เอ็ม วี
แล้วมันวิดีโอมัน เอ็ม วีวิดีโอ
Visualizer Video
วิชวลวิดีโอโอเค
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright ที่ฉันตอนนั้น
ว้าวก็จบไปแล้วเนาะกับการฟังเพลง Nobody's Perfect และก็จบไปแล้วกับการฟังอีกสองเพลงเนาะก็คือ Trick or Treat แล้วก็ภาพหลอนเนาะโดยส่วนตัวบ๊อบแมนมักเพลงใดหลายที่สุดหลังจากที่เราฟังมาสามเพลง
แม่น แล้วจะบอกว่ามักทุกเพลงและทุกเพลงมีอารมณ์แตกต่างกันไปเลยสินะ
แม่นแล้วคือกันเลยมักเบิดสามเพลงเลยเพลงแบบเพลง Trick or อ่า
แม่น
Treat มันจะออกแนวแบบน่าฮักกุ๊กกิ๊กสดใสสินะแต่ว่าเพลงภาพหลอนมันจะให้แนวแบบ
แอบเปรี้ยวนิด
แดะเออเพลงภาพหลอนมันจะให้อารมณ์แบบเศร้าๆแบบ ຈັ່ງໃດວະ ພາບหลอนກັບຄົນຮັກຫຍັງຊີ້ນະ แล้วเพลงอ่ะ Nobody's Perfect มันจะออกแนวแบบฟังได้เรื่อยๆสบายแบบเป็นคล้ายๆกับแบบคำปลอบใจตัวเองสินะแบบความฮักมันบ่ได้ perfect หยังซี้นะมันบ่มีไผ
แม่น
perfect ไปหมดดอกหยังประมาณนี้
รู้สึกว่า อั่น แต่ละเพลงเรียงเรียงไทม์ไลน์ถึงเนาะรู้สึกแบบเศร้าว่ากุ๊กกิ๊กมาแล้วมาเศร้ามาเศร้าปึ๊บแล้วก็มาปลอบใจตัวเองอืม
แม่น โดยส่วนตัวแม่นอ่ะไอ้มักเพลงอ่ะ Trick or Treat เนาะมันแบบมันน่าฮักแล้วมันฟังได้แบบยามใดก็ได้ซี้นะ แล้วก็อยากให้เพลงนี้แบบคันเราออกไปนอกหั้นนะแล้วเราได้ยินหั้นนะมันสิแบบเฮ็ดให้เราแบบอารมณ์ดีได้คล้ายๆกับแบบมันจะเป็นท่อนแบบลาลาลาอิหยังหั้นนะเออนั่นแหละแบบรู้สึกว่ามันติดแม่นแบบหนึ่งแม่นมันติดหูไวสองแม่นเพลงแบบมันน่าฮักสดใสเนาะแล้วก็เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้เนาะที่เป็นฮาโลวีนก็เลยรู้สึกว่ามักเพลงนี้เป็นพิเศษ
แม่น แต่ถ้าถามบ๊อบว่าบ๊อบบ๊อบมักอ่า No Nobody Perfect หลายกว่าเพราะว่ารู้สึกแบบมันมีแบบท่อนฮุกที่แบบจั่งใดวะมันรู้สึกแบบตอนตอนนี้ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่หูอยู่โอ้โอ้โอ้ว่านี่เข้าท่อนฮุก
และนี่ก็เป็นการ reaction เพลงในอัลบั้มของ โฟร์ อีฟ ของพวกเราเนาะในอัลบั้ม Trick or Treat นั่นเองเนาะซึ่งพวกเรานั้นก็ได้ react ไปแล้วกับอ่า เอ็ม วี หลักเนาะเพลงอ่ะ Booty Bomb เนาะถ้าว่าไผยังบ่ได้เบิ่งก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งได้เนาะอยู่ในช่องของพวกเราเนาะซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าการ comeback ครั้งนี้มันแบบจัดเต็มอีหลีทั้งอัลบั้มทั้ง costume ทั้ง เอ็ม วี ทั้งเพลง แล้วก็ในเพลงย่อยแต่ละเพลงเนาะยังมีการเฮ็ดอันเฮ็ด lyrics ให้เฮ็ด visual วิดีโอให้แต่ละคนอีกเนาะรู้สึกว่าแบบ
แม่น
ค่ายนะมีการลงทุนหลายอีหลีกับวง โฟร์ อีฟ แล้วก็เป็นอีกวงหนึ่งเนาะที่ประสบความสำเร็จเนาะก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะแบบให้แบบสู้ต่อไปเนาะและเชื่อว่าแบบ โฟร์ อีฟ แบบจะโด่งดังขึ้นหลายกว่านี้แน่นอนเนาะในอนาคต และถ้าว่าไผมักวิดีโอนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราเนี่ยเนาะเพื่อพวกเราจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปเรื่อยๆเนาะสำหรับมื้อนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย